อนุทินเนี่ยยังมีความหวังสูงกว่าพลเอกประวิตรเยอะเลย เพราะดูสภาพการตอนนี้สิ เศรษฐกิจก็แย่ มองไม่เห็นทางที่จะกระดกหัวขึ้นมาเลย ถ้าเศรษฐาตกจากเก้าอี้ ทักษิณคุณหญิงพจมานจะเอาลูกสาวมาเสี่ยงเหรอ ลูกสาวซึ่งไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนอกจากสืบสันดานพ่อกับแม่มา จะมาแก้ปัญหาอะไรได้วะ ไอ้พวกที่อยู่ในพรรคก็ลูกกระจอกขี้ข้าชั้นต่ำชั้นเลว เกรดซีเกรดดีด็อกทั้งนั้น ส่วนไอ้พวกพี่เลี้ยงไอ้อ้วนไอ้มิ้งไอ้อะไรต่อมีอะไรก็ออกหน้ามากไม่ได้ นึกไม่ออกเลยว่าในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะสร้างผลงานอย่างไร โดยเฉพาะถ้าเศรษฐาตกเก้าอี้ แล้วมีอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วและต้องขยับขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี ในสภาพความเสี่ยงแบบนั้นจึงมีโอกาสที่จะให้อนุทินมึงออกไปตายแทนกูก็แล้วกัน